สวัสดีครับ เป่งอาน Channel กลับมาแล้วครับ วันนี้เราไปฟังประวัติเทพเจ้า เป็นเทพที่ชายรักชาย มักจะนิยมกราบไหว้ท่าน ท่านมีนามว่าทู่เอ่อเสินหรือทู่หยีสินนั่นเองครับ เรื่องราวของการรักเพศเดียวกัน มีปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์หลายยุคหลายสมัย ไม่เว้นแม้แต่ในเทพปกรณัมจีน เรื่องราวของทู่เอ่อเสินหรือทู่หยีสิน เป็นนิทานพื้นบ้านของจีนในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด ซึ่งตรงกับสมัยราชวงศ์ชิง สาเหตุมาจากทหารหนุ่มนามว่าหูเทียนเป่า เกิดไปตกหลุมรักขุนนางหนุ่มรูปงาม ที่มีตำแหน่งเป็นถึงผู้ตรวจการมณฑลฝูเจี้ยนหรือว่าฮกเกี้ยน ไม่ว่าท่านผู้ตรวจการหนุ่มหล่อเหลาผู้นั้นจะไปไหน หูเทียนเป่าก็จะตามติดสอยห้อยตามและจ้องมองเขาอย่างเอาเป็นเอาตาย จนสร้างความรำคาญให้แก่ผู้ตรวจการเป็นอย่างมาก วันหนึ่ง ท่านผู้ตรวจการหนุ่มกำลังเปลือยกายอาบน้ำอย่างสบายอารมณ์ ก็พบว่ามีสายตาคู่หนึ่งจ้องมองท่านอยู่ จึงตะโกนเรียกให้เจ้าหน้าที่จับกุมผู้บุกรุกคนนั้น ปรากฏว่าเป็นหูเทียนเป่านั่นเอง ท่านผู้ตรวจการจึงสั่งสอบสวน หูเทียนเป่าจึงรับสารภาพว่า เป็นเพราะใบหน้าหล่อเหลาของใต้เท้าทำให้ข้าน้อยมิอาจข่มใจ แม้รู้ว่าต้นไม้สวรรค์ไม่มีที่ให้นกจากโลกอันต้อยต่ำเกาะ แต่ข้าน้อยเหมือนมีบางสิ่งครอบงำจิตใจ จึงทำเรื่องผิดธรรมเนียมเยี่ยงนี้ และในที่สุด หูเทียนเป่าก็ถูกสั่งประหารชีวิต โดยการโบยตีจนตาย หนึ่งเดือนต่อมาหลังจากเสียชีวิต หูเทียนเป่าไปเข้าฝันชายคนหนึ่ง แล้วบอกว่า เขาตายเพราะความรัก หาได้กระทำชั่วช้าอย่างใดไม่ ยมโลกจึงเมตตาให้เขากลายเป็นเทพ มีหน้าที่ดูแลปกป้องความรักของชายและชาย และหูเทียนเป่ายังขอให้ชายคนนั้นสร้างศาลให้กับเขาอีกด้วย ต่อมาเมื่อศาลของหูเทียนเป่าถูกสร้างขึ้น และกลายเป็นที่นับถือบูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งชายรักชาย ที่อยากสมหวังในความรัก ก็มักจะมานิยมกราบไหว้ท่านที่ศาลแห่งนี้ ในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้ ร้อยหกสิบห้า ศาลเจ้าของหูเทียนเป่า ถูกรื้อทำลาย เพราะยุคนั้นถือว่าการรักร่วมเพศเป็นเรื่องเสื่อมเสียศีลธรรม เรื่องของทู่เอ๋อเสิน จึงเลือนหายไปจากประวัติศาสตร์จีนระยะหนึ่ง จนลูกหลานชาวจีนในปัจจุบัน มีการก่อตั้งศาลเจ้าทู่เอ๋อเสินเกิดใหม่จำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตยงเหอเมืองไทเป ประเทศไต้หวัน และกลายเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอีกแห่งหนึ่งสำหรับคนที่รักเพศเดียวกันนั่นเองครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่า สมัยก่อนการรักร่วมเพศถือเป็นเรื่องผิดมหันต์ แต่ในยุคปัจจุบัน โลกที่มีความเสรีขึ้น จึงมีการเปิดรับไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตาม สำหรับประวัติของท่านต้องขอบคุณสำนักพิมพ์ยิปซีด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเรา และกดติดตามให้เราในทุกช่องทาง วันนี้ช่องเป่งอาน Channel ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ